รถไถแชมป์คันนี้
ไทยแชมป์ครับ
เอา50,000ครับตัวเปล่า ตามสภาพ
50,000 บาท
ครับ แชมป์354 50,000แล้วก็รถเกี่ยวซันเทค
เกี่ยว ซันเทค
ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติตัวนี้เอาไป75,000
75,000
ครับ
เอาไปเกี่ยวได้เลยเนาะพี่คันนี้
เกี่ยวได้เลยครับ
เกี่ยวข้าวได้เลย
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้ M7 ไป 250,000ครับมีฝาครอบให้นะ
M70 250,000 มีกระโปรงให้
ครับ อันนี้โครงรถไถเดินตาม โครงรถไถนั่งขับ
โครงรถไถนั่งขับ
ตัวนี้เป็นสิงห์สยามเอาเครื่องใส่ ใช้งานได้ ตัวนี้เอาไป
35,000
35,000มีด้านหน้าให้ด้วย
โอ้
ครับมีปั๊มยกหางได้ 35,000ท่านใดหาอยู่นะครับ หาเครื่องสัก11แรง14แรงใส่ใช้ได้
เครื่องอีเต็กนะ
ตัวนี้20แรง ขายเป็นอะไรก็ได้ ขายเป็นอะไรก็ได้
นี่เนาะ
เอา 15,000
15,000
ครับ บิ๊กฟุต
บิ๊กฟุต
คันนี้ไม่มีทะเบียนนะครับ เป็นคานหน้าคานแข็งแต่พอหน้าใช้ไม่ได้ ตัวนี้ก็เอาไป70,000เหมือนกัน
70,000 บาท
อีซูไม่มีทะเบียน แล้วตัวนี้แชมป์43แรง ตามสภาพเอาไป50,000 บาท
50,000 บาท
ครับ
นี่ครับแชมป์
รถไถเล็กตัวนี้ เผื่อใครจะไปตั้งโชว์เอาไป 15,000
15,000
ครับ แมคโครโคมัสุ25รุ่น7ตัวนี้ใช้งานได้ปกติตอนนี้เอาไป 140,000
140,000
ครับ DC 95ตัวนี้เล่มพร้อม ตัวนี้300,000
300,000 บาท
ครับ ใช้งานได้ปกติ ก็ตัวนี้จะเป็น6ล้อ6ล้อ110คันนี้ก็ไป140,000
140,000
ครับ
นี่ครับ
110 140,000คันนี้ก็เป็น110คันนี้ไป100,000
คันนี้100,000
ครับเล่มพร้อมเหมือนกัน แล้วก็ รถเกี่ยว DC 105X คันนี้ก็
105X
500,000
500,000 บาท
ครับ พร้อมใช้งาน รถแห่ก็35,000เหมือนเดิมครับ
รถแห่35,000 35,000
แล้วก็อะไรตัวนี้ก็แยกอะไรนะครับ
คันนี้แยกอะไร
ครับ แยกอะไร
รถเกี่ยวยันมาครับ
มีเครื่องมีปั๊มมีตัวเดินมีช่วงล่าง ท่านใดสนใจตัวไหนก็ มาลองดูมาคุยกัน อยากได้ตัวไหนแยกทุกชิ้น
ทางอุ้มไปแล้ว
ครับ
กับเครื่อง
ตรงนี้ก็จะเป็น DC 105อีกคันหนึ่ง
คันนี้นะ
ครับ
รถเกี่ยวครับ DC 105
ตัวนี้ก็500,000
500,000 บาท
ครับ
พร้อมใช้งานเลย
ครับผม แล้วก็ หัวลาก
หัวลากตัวนี้
ตัวนี้เอาโปรโมชั่นไป350,000ไป
350,000ครับ
จาก390,000 บาท 350,000
350,000
แล้วก็ขายดาวหาง ก็250,000ครับ
คันนี้ขายดาว250,000
ผ่อนเดือนละ15,000
เอาไปลากกับหัวลากนะ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ3 ปี คันนี้ขายแล้วเช็คเรียบร้อยรอจัดส่ง
คันนี้ขายแล้ว
รอคิวส่ง ภาคใต้ครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น โฟล์คลิฟต์ ตัวนี้โฟล์คลิฟต์
โฟกลิฟ
ของ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ของโตโยต้ารุ่น8ยก 1.5 ตัน เครื่องเบนซิน ตัวนี้เอา 99,000ครับ
99,000
พร้อมใช้งาน
เป็นเครื่องเบนซินครับ
99,000 บาท ยก 1.5 ตัน 99,000 บาท หลังจากวันงานก็ไปเยอะนะอุปกรณ์ อุปกรณ์แต่ก่อนไม่เต็ม
ครับ โอ้
ตอนลูกค้าก็มาเอาคนละชิ้นสองชิ้น วันงานไปเยอะเลยครับ
ลอตเตอรี่หายเยอะเลย
ก็จัดโปรโมชั่น <laughs> นะฮะเหลือประมาณนี้ครับตอนนี้ แล้วก็ตัวนี้600,000 บาทพร้อมใช้งาน
600,000 บาท
ตอนนี้มีซีลตัวเดินรั่วเดี๋ยวเปลี่ยนให้
105X สีตัวเดินรั่วเดี๋ยวเก็บให้นะครับ
ครับ DC 105X ตัวนี้รถปี59เล่มทะเบียนพร้อม แต่งพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับ ปากเกลียวดันคอสปริง ลูกสางเป็นลูกเลดแล้ว ลูกดาวเป็นลูกเลด6แฉก
ดาวเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
ครับ เกลียวดันคอสปริง
เกลียวดันเลดด้วย
แต่งตู้เบาเรียบร้อย อันนี้ก็เพิ่งไปเกี่ยวมายังไม่ได้ล้างครับรอเกี่ยวอีก ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับสาขาหนึ่ง <laughs> ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมในงานบุญที่ผ่านมานะครับผมทางทีมงานหมูเห่าเครื่องบินก็มาด้วย ก็สนุกสนานกันไปเนาะ10 ปีมีครั้งหนึ่งครับ ถ้ายังไงก็มีงานมีการอะไรก็อาจจะต้อง ใช้ผ่านทางสื่อ ออนไลน์ทางนี้นะครับเพื่อจะประสานงานเพื่อจะแจ้งข่าวดำเนินงานต่างๆนะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับยังไงก็ต้องขอฝากทางร้านไว้ด้วยนะครับ ทั้งสองสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดหรือว่าจะเป็นสาขา2นะครับบริษัทตีมีตังแท็กเตอร์จำกัดนะครับผม สำหรับ TS Tractor สาขา1ก็ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงที่ลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผม ยังไงก็ ฝาก ไว้ในอ้อมอกใจอีกสักร้านหนึ่งนะครับผม สนใจรถไถรถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร6 ล้อ 10 ล้อนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับผม ก็สนใจไงก็โทรมาครับ 0803839789 หรือว่าจะเป็น 0840483799 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่พิทักษ์ครับที่ได้พาชม อัปเดตร้านประจำเดือนพฤศจิกนะครับ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวในเดือนถัดไปก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับจะพยายามมาให้ได้ทุกเดือนนะครับ เราก็จะได้เห็นคันไหนเข้าใหม่นะครับหรือว่าคันไหนที่ขายออกไปบ้างนะครับ โอเคขอบคุณพี่มากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย